สวัสดีค่ะ พบกับ เจ๊โอ นะคะ กับ YouTube Channel laas ทำง่าย by เจ๊โอ ค่ะ คลิปนี้จะมาต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีด้านรายจ่ายของศูนย์เด็กเล็กนะคะ ในกรณีที่ศูนย์เด็กเล็กนั้นได้รับเงินอุดหนุนนะคะ มาจากสปสช.เพื่อมาดำเนินการตามโครงการหนูน้อยฟันดีค่ะ ซึ่งเคสนี้เรายกตัวอย่างก็คือการจ้างเหมาทำป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ บันทึกรายการใน โปรแกรม Auto Excel นะคะ โดยเราได้บันทึกรายการไปเกี่ยวกับเมนูข้อมูลระบบรายจ่ายไปแล้ว ก็คือได้จัดทำรายงานการจัดทำเช็คแล้ว แล้วก็ บันทึกบัญชีในใบผ่านรายการตั้งหนี้แล้วนะคะ ก็คือตั้งหนี้ในใบ AP เรียบร้อยละ คลิปนี้เราจะมาต่อยอดกันนะจ๊ะ ทีนี้เหมือนเดิมจ้ะ ให้เครดิตกับผู้ที่ออกแบบโปรแกรม Auto Excel นี้ก่อนนะคะ ก็คือน้องศรัณย์ภัทรแก้วคำค่ะ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีอบต.ยายชา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ มาต่อกันเลยเนาะ ไม่ให้เสียเวลา หลังจากที่เราได้ทำใบผ่านรายการตั้งหนี้ AP ไปแล้วนะคะ จนถึงณขณะนี้มาถึงกระบวนการที่เราจะจ่ายเช็คค่าจ้างเหมาประชาสัมพันธ์ทำป้ายไวนิลนะคะ ให้กับผู้รับเช็คก็คือหจก.จินนี่ดีไซน์ ฉะนั้นพอเราจะจ่ายเรามาบันทึกรายการบัญชีในใบผ่านรายการบัญชีจ่ายหรือว่า PV ค่ะ ใบ PV นะคะ คลิกเข้าไปที่เมนูนี้เลยค่ะ เรียงเลขที่เอาเองนะคะ จากเลขที่ 1 เราก็ต่อไปเลขที่ 2 ต่อไปเลือกวันเดือนปีค่ะ วันเดือนปีจากโจทย์เดิมเลยนะคะ จากโจทย์เดิมก็คือวันที่ 25 ตุลา นะคะ ทีนี้มาบันทึกรายการนะคะ ในใบผ่านรายการจ่าย PV นะคะ ก็ต้องใส่รายละเอียดของรายการรหัสบัญชีจำนวนเงินช่องเดบิต และจำนวนเงินช่องเครดิตนะคะทีนี้ มาเลือกชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องกันค่ะ เกี่ยวกับการจ่ายนะคะ ทีนี้เรื่องของการจ่ายแล้วนะ มาตรงช่องพิมพ์ค้นชื่อบัญชีที่นี่ ทีนี้เราจะจ่ายเงินแล้วนะคะ จากเดิมเราตั้งหนี้เราเคยตั้งหนี้ให้หจก.จินนี่เป็นเจ้าหนี้ ทีนี้พอเรา จ่ายเงินให้เขา ฉะนั้นความเป็นเจ้าหนี้ของหจก.จินนี่ต้องหมดไป ฉะนั้นชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องอันนี้นะคะ พิมพ์ keyword ไปเลยค่ะว่าเจ้าหนี้ นะคะ เดิมใบผ่านตั้งหนี้เคยตั้งเป็นเจ้าหนี้การค้าบุคคลภายนอก พอจะจ่ายมันก็จะเกี่ยวข้องกับชื่อบัญชีนี้ด้วยค่ะ เจ้าหนี้การค้าบุคคลภายนอกนะคะ กดลูกศรสีฟ้าค่ะ นี้จำนวนเงินใส่ช่องเดบิตนะคะ ตามยอดที่เราเคยตั้งเขาเป็นเจ้าหนี้ไว้ก็คือตามยอดจ้างทำป้ายนะคะ 5 นะคะบัญชีที่เกี่ยวข้องบัญชีแรกนะคะเกี่ยวกับการทำใบผ่านรายการจ่ายหรือว่า PV นะคะเดบิตเจ้าหนี้การค้าบุคคลภายนอกค่ะต่อไปค่ะ ช่องเครดิต บัญชีที่จะต้องเกี่ยวข้องนะคะ เราจ่ายเป็นเช็คฉะนั้นเวลาเราจ่ายเป็นเช็คมันก็จะมาเกี่ยวข้องกับบัญชีเงินฝากกระแส รายวันค่ะ นะคะเลือกบัญชีนี้ค่ะกดลูกศรสีฟ้านะคะ จำนวนเงินฝากกระแสรายวันใส่จำนวนเงินตามหน้าเช็ค นะคะตามหน้าเช็คที่เราสั่งจ่ายให้เขา ก็คือจากโจทย์ สั่งจ่ายเช็ค 2476.63 2476.63 ต่อไปค่ะ เจ๊โอ บอกเสมอนะ ช่องเดบิตกับเครดิตต้องเป็นไงคะเท่ากันเอายังไม่เท่ากันยังต่างกันอยู่นะคะต่างกันอยู่ก็คือต้องใส่ชื่อบัญชีอีกชื่อหนึ่งทางด้านเครดิตค่ะ ที่มันยังต่างกันอยู่เพราะอะไรคะเพราะว่า มียอดภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราหักไว้นะคะพิมพ์ keyword ค่ะภาษี หัก นี่พิมพ์แค่นี้ก็ได้ค่ะแล้วเรามาเลือกค่ะหจก.จินนี่เป็น บุคคลแบบประเภทนิติบุคคลนะคะหน่วยงานภายนอกนี่ค่ะมาเลือกชื่อบัญชีนี้ค่ะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายรอนำส่งภาษีเงินได้นิติบุคคลจากบุคคลภายนอกนะคะนี่ก็คือเป็นชื่อบัญชีที่เราจะใส่ยอดเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะกดลูกศรสีฟ้าค่ะ ฉะนั้นยอดภาษีก็คือจากโจทย์23 บาท 37 สตางค์ เห็นไหมคะมาดูยอดรวมเป็นไงคะเดบิตกับเครดิตเท่ากันแล้วค่ะอธิบายรายการค่ะ บันทึกรายการ จ่ายค่าจ้างเหมาทำป้ายประชาสัมพันธ์ โครงการหนูน้อย ฟันดีนะคะอธิบายรายการให้รู้ที่มาที่ไปนะคะ ดูความเรียบร้อยนิดนึงสั่ง พิมพ์ เสร็จแล้วค่อยมากดรูปแผ่นดิสเพื่อกด บันทึก แล้วกดโอเค ทีนี้ มันก็จะบังคับให้เลยว่าพอเราทำใบผ่าน รายการจ่าย PV แล้วต่อไปต้องไปทำใบผ่านรายการทั่วไปคือ JV เพื่อโอนเงินระหว่างบัญชีแล้วก็กดโอเคเห็นไหมคะระบบมันก็จะลิงก์มาให้เราทำใบผ่านทั่วไปคือ JV เลย ใส่เลขที่เลยค่ะเลขที่2วันที่ค่ะ จากโจทย์คือเรากำลังทำกันคือวันที่25ตุลาเลือกวันเดือนปีเสร็จแล้วเอามาเลือกรายการรหัสบัญชีแล้วก็จำนวนเงินที่จะใส่เดบิตเครดิตนะคะ ค่ะชื่อบัญชีที่จะเกี่ยวข้องกับการทำใบผ่านทั่วไปคือ JV มาคลิกเลือกตรงนี้ค่ะ เลือกบัญชีที่เกี่ยวข้องตัวแรกค่ะบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน นะคะ กดลูกศรสีฟ้าค่ะ จำนวนเงินเอาตามหน้าเช็คเลยค่ะตามหน้าเช็คนะคะตามหน้าเช็คที่เราจ่าย 2476.63 2476.63 จำนวนเงินตรงนี้นะคะตามหน้าเช็คนะคะตามหน้าเช็คต่อไปค่ะชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องอีกตัวหนึ่งมากดตรงช่องนี้ค่ะ ก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากออมทรัพย์นะคะกดลูกศรสีฟ้าค่ะ นะคะยอดเงินใส่ตรงเครดิตค่ะ 2476.63 นะคะฉะนั้นใบผ่าน JV รายการที่จะเกี่ยวข้องในกรณีที่เราจ่ายเช็คก็คือ 1 เดบิตกระแสรายวัน แล้วก็มาเครดิตออมทรัพย์ เดบิตเครดิตต้องเท่ากันอธิบายรายการค่ะว่าบันทึกรายการ ปรับปรุง บัญชี เงินฝากธนาคาร นะคะ เรียบร้อยค่ะ สั่งพิมพ์ เสร็จแล้วค่อยมากดบันทึก แล้วกดโอเคกลับมาสู่หน้าจอหลักค่ะยังไม่หมดอีกกรณีหนึ่งค่ะเรามาทำใบผ่าน JV เพิ่มไปอีกใบหนึ่งค่ะ คลิกเข้าไป ใบผ่าน JV นะคะเพิ่มมาอีกนะคะ มาดูค่ะ อันนี้ก็คือใบต่อมาแล้วก็รันไปเลขที่3วันที่เหมือนเดิมค่ะเลือกวันที่ที่เรากำลังทำรายการคือวันที่25ตุลานะคะ รายการที่จะต้องเกี่ยวข้องอีกอันนึงค่ะ คือตัวนี้ค่ะกรณีการรับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้านะคะก็จะมาบันทึกรายการปรับปรุงบัญชี เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า นะคะเงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ก็คือเราก็เลือกบัญชีรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้ากดลูกศรสีฟ้าค่ะ จำนวนเงินค่ะใส่ตามยอดที่เราจ้างเหมาทำป้ายค่ะ 2,500 ต่อไปด้านเครดิตค่ะชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งก็คือรับรู้เป็นรายได้พิมพ์ keyword ไปค่ะว่างบทั่วไป เห็นไหมคะ ฉะนั้นเลือกเลยค่ะรายได้เงินช่วยเหลือจากงบทั่วไป กดลูกศรสีฟ้าค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินตามที่เราจ่ายทำป้ายนะคะ 2,500 ก็คือ รับรู้เป็นเงินรายได้ค่ะแล้วก็ล้างบัญชีรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้าออกนะคะตามยอดที่เราจ้างเหมาทำป้ายค่ะ 2,500 อธิบายรายการค่ะ บันทึก รายการ ปรับปรุงบัญชี รายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า เรียบร้อยแล้ว สั่งพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วกดบันทึก บันทึกแล้วกดโอเค เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะกระบวนการนะคะ การจ่ายเงินอุดหนุนรับล่วงหน้าโครงการหนูน้อยฟันดีค่ะ ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ๊โอทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ